ในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษาเทคนิควิธีการแก้ไขแบบฟอร์มที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่าง ที่มักจะถูกถามถึงหรือมีความต้องการจะแก้ไขแบบฟอร์มในลักษณะนี้กัน เช่น การตัดเลขที่บิลให้แสดงเฉพาะส่วนที่เป็นตัวเลข ไม่ต้องแสดงตัวอักษรนำหน้า สอง ตัว อย่างเช่น บิลขายเงินสดที่ปกติจะมีอักษร เอส เอส อยู่ด้านหน้า ก็จะตัดให้แสดงเฉพาะเลขที่บิลเท่านั้น หรือกรณีของจำนวนวันเครดิตที่ให้กับผู้ซื้อ ถ้าเป็นศูนย์วัน ก็ไม่ต้องแสดงเลขศูนย์นั้นขึ้นมา แต่ถ้าไม่ใช่เลขศูนย์ก็ให้แสดงค่าตามปกติเป็นต้นครับ ทั้งนี้นอกจากจะได้แบบฟอร์มที่ทุกท่านอาจจะสนใจแล้ว จุดประสงค์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งของการทำวิดีโอการแก้ไขแบบฟอร์ม คือแสดงให้ทุกท่านเห็นแนวทางหลักคิด ในการแก้ไขแบบฟอร์มของโปรแกรม ซึ่งจะทำให้ทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลายครับ และเช่นเคย ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอชุดนี้ อย่างที่เคยแจ้งไปเหมือนกันในทุกวิดีโอของผม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่ผมทำเพื่อแจกจ่าย หรือการทำวิดีโอเพื่อแนะนำขั้นตอนการใช้งานโปรแกรมบัญชี Express นั้น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับบริษัท Express ดังนั้นหากคุณพบปัญหาในการใช้งาน หรือมีข้อติดขัดในการปฏิบัติตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไป ขอให้ส่งคำถามมาทางอีเมลที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เข้าโปรแกรม Express และเข้าในหน้าจอเมนูขายเงินสด เมื่อเข้าไปแล้ว ให้คลิกปุ่มข้างไอคอนรูปเครื่องพิมพ์บนแถบ toolbar เลือกข้อ หกนำต้นฉบับมีเส้นมาเป็นแบบทดสอบในช่องฟอร์มที่ให้เลือกเป็นฟอร์มที่คุณไม่ได้ใช้งานจริง เพราะในวิดีโอนี้จะสอนเทคนิคการแก้ไขแบบฟอร์มให้กับคุณ และเมื่อคุณศึกษาจนเข้าใจแล้ว จึงนำไปใช้กับแบบฟอร์มจริงที่คุณใช้งานอยู่ครับ ดังนั้นจากตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็นฟอร์มที่ สอง ที่ผมไม่ได้ใช้งาน เลือกเป็นฟอร์มแบบดั้งเดิม และคลิกปุ่มตกลง จากนั้นคลิกที่ข้างไอคอนรูปเครื่องพิมพ์อีกครั้ง แต่คราวนี้ให้เลือกข้อ สอง แก้ไขแบบทดสอบ เลือกเป็นฟอร์ม สอง ตามที่คัดลอกต้นฉบับมา เลือกชนิดของฟอร์มที่จะแก้ไข เป็นฟอร์มแบบดั้งเดิม และคลิกปุ่มตกลงครับ เมื่อเข้ามาในหน้าจอแก้ไขแบบฟอร์มแล้ว เราจะมาเริ่มแก้ไขในหัวข้อแรกกัน นั่นคือทำให้เลขที่ของบิลขายเงินสดนี้ แสดงเฉพาะเลขที่ ไม่แสดงตัวอักษรนำหน้า เรามาลองทดสอบพิมพ์ดูก่อนแก้ไขกันครับ คลิกที่ไอคอนเครื่องพิมพ์บน toolbar และเลือกแสดงผลทางจอภาพ จะเห็นว่าโดยค่าเริ่มต้นของโปรแกรม Express จะมีแสดงอักษร เอส เอส ด้านหน้าของเลขที่บิล ซึ่งเราจะทำการแก้ไขแบบฟอร์ม โดยตัดตัวอักษรด้านหน้า สอง ตัวที่เป็น เอส เอส นี้ทิ้งไป มาดูวิธีการกันครับ ปิดหน้าจอ Preview นี้ไป ดูว่าตัวแปรที่เราต้องการแก้ไขนั้นเป็นชื่อตัวแปรใด ซึ่งเราจะสังเกตได้ไม่ยาก โดยเฉพาะหากคุณใช้เป็นแบบฟอร์มชนิดมีเส้น เพราะด้านหน้าของแต่ละตัวแปร จะมีข้อความกำกับอยู่ เช่นตรงนี้จะมีคำว่าเลขที่บิลเงินสด ส่วนด้านหลังเป็นตัวแปรลูกหนอนดอกนำ เราก็จะแก้ไขตัวแปรนี้กันครับ เลื่อนลงมาตรง Data Space ด้านล่าง หาตัวแปรที่เป็นลูกหนอน docnum และเมื่อพบแล้วให้ไปที่คอลัมน์ที่ สี่ ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่โปรแกรมจะดึงไปใช้ในการแสดงผลแทนตัวแปรลูกหนอน docnum นี้ เวลาที่สั่งพิมพ์แบบฟอร์ม เนื่องจากสิ่งที่เรากำลังจะทำคือสร้างนิพจน์เพื่อตัดตัวอักษรด้านหน้าเลขที่บิลสองตัวนั้นทิ้งไป เราจะเปลี่ยนจากการดึง field ข้อมูลจากไฟล์ ไปเป็นตัวแปรแทนครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่อธิบายเรื่องนิพจน์กับการสร้างตัวแปรซ้ำอีกนะครับ เพราะได้เคยอธิบายไปแล้วในวิดีโอก่อน เราจะเปลี่ยนจาก field ข้อมูล docnum ที่ดึงจากไฟล์ artrn ให้เป็นตัวแปรที่ชื่อ docn ซึ่งตรงชื่อตัวแปรนี้จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ เพียงแค่ให้มีความหมายที่คุณจำได้ เมื่อมาดูในภายหลัง จากนั้นมาที่คอลัมน์หลังสุด ใส่นิพจน์ว่า docn เท่ากับ substring วงเล็บเปิด artrn เครื่องหมายลบ และเครื่องหมายมากกว่า docnum ตามด้วยเครื่องหมายคอมมา และตามด้วยเลข สาม ตามด้วยเครื่องหมายคอมมาอีกครั้ง และเลข สิบ สุดท้ายปิดท้ายด้วยวงเล็บปิด แบบนี้ครับ ความหมายของคำสั่งที่เราใส่เข้าไปนี้คือ ฟังก์ชัน substring นั้นจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ตัดข้อความออกมาบางส่วน เช่น จากคำสั่งนี้จะตัดเอาเลขที่บิลขายเงินสด ตั้งแต่ตัวที่ สาม ออกมาทั้งหมด สิบ ตัว ที่เป็นตัวที่ สาม ก็เพราะเราต้องการเฉพาะเลขที่บิล ไม่เอาตัวอักษร เอส เอส สองตัวที่อยู่หน้าเลขที่บิล เมื่อแก้ไขเสร็จแล้ว ให้คลิกปุ่มไอคอนเครื่องพิมพ์ทดสอบพิมพ์ดูอีกทีครับ ก็จะเห็นว่าได้ผลตามที่เราต้องการแล้ว ต่อมาเราจะมาแก้ไขกันในหัวข้อการไม่แสดงเลขศูนย์ที่เป็นจำนวนวันเครดิตที่ให้กับผู้ซื้อในแบบฟอร์มขายเงินเชื่อครับ ให้คลิกเข้าไปที่เมนูขายเงินเชื่อกันก่อนครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้ว สังเกตตรงบรรทัดเครดิต ซึ่งเป็นจำนวนวันเครดิตที่เราให้กับผู้ซื้อสินค้า เช่น หากเราใส่ตัวเลข สามสิบ เวลาที่พิมพ์ออกมาในแบบฟอร์ม ก็จะเป็นเลข สามสิบ เรามาคัดลอกต้นฉบับแบบฟอร์มของโปรแกรม Express มาทดสอบพิมพ์กันดูนะครับ เหมือนเดิมเราจะคลิกที่ด้านข้างไอคอนเครื่องพิมพ์ เลือกข้อ หก นำต้นฉบับมีเส้นมาเป็นแบบทดสอบ เลือกเป็นฟอร์มที่ สอง ซึ่งเราไม่ได้ใช้งานจริง แต่หากคุณมีการใช้งานฟอร์ม สอง ด้วย ก็ให้เลือกเป็นเลขฟอร์มอื่นแทนนะครับ จากนั้นคลิกปุ่มตกลง และยืนยันการนำแบบฟอร์มต้นฉบับมาใช้ เสร็จแล้วคลิกด้านข้างไอคอนเครื่องพิมพ์อีกครั้ง เลือกที่ข้อ สอง แก้ไขแบบทดสอบ ลำดับของฟอร์ม ให้เลือกเป็นฟอร์ม สอง หรือลำดับของฟอร์มที่เราคัดลอกต้นฉบับมา และเลือกเป็นฟอร์มแบบดั้งเดิม ก่อนที่จะแก้ไข เรามาลองทดสอบพิมพ์กันดูก่อนนะครับ โดยคลิกที่ไอคอนเครื่องพิมพ์บนแถบ toolbar เลือกแสดงผลทางจอภาพ ดูตรงบรรทัดเครดิต ก็จะเห็นว่าแสดงขึ้นมาเป็นตัวเลข สามสิบ วันตามที่เราป้อนไว้ ที่เราจะแก้ไขกันคือหากมีการป้อนตัวเลขจำนวนวันเครดิตไว้เป็นศูนย์ เราจะแก้ไขให้ไม่แสดงตัวเลขขึ้นมาในแบบฟอร์ม รวมถึงคำว่าวันที่อยู่ด้านหลังตัวเลขนั้นด้วย ให้ปิดหน้าจอ preview นี้ไปก่อนครับ และไปหาว่าตัวแปรที่เราจะแก้ไขนั้นเป็นตัวแปรลูกหนอนที่ชื่ออะไร ก็จะสังเกตเห็นได้ไม่ยากครับสำหรับฟอร์มแบบมีเส้น เพราะจะมีข้อความกำกับอยู่ด้านหน้า ตัวแปรที่เราจะแก้ไขนี้ชื่อตัวแปรลูกหนอน ซี อาร์ ก็ให้ทำแบบเดิมครับ คือเลื่อนลงมาด้านล่างหาส่วนที่เป็น Data Space และมองหาตัวแปรลูกหนอน ซี อาร์ เมื่อเราพบแล้ว ให้ไปที่คอลัมน์ที่ สี่ ที่ใช้สำหรับการแสดงค่าในแบบฟอร์มเวลาสั่งพิมพ์ของตัวแปรลูกหนอน ซี อาร์ นี้ จะเห็นว่าเป็นฟิลด์ข้อมูลชื่อ payterm ที่ดึงมาจากไฟล์ artrn เราจะมาสร้างนิพจน์กันอีกรอบครับ โดยเริ่มจากเปลี่ยนจากฟิลด์ข้อมูลให้เป็นตัวแปรชื่อ trm แทน และไปที่คอลัมน์สุดท้ายสร้างนิพจน์ว่า tam เท่ากับ if วงเล็บเปิด a r trn ลบมากกว่า payterm เท่ากับ ศูนย์ คอมมา เครื่องหมายฝนทองวรรคเครื่องหมายฝนทองอีกที ตามด้วยเครื่องหมายคอมมา และพิมพ์ชื่อฟังก์ชัน string หรือเขียนเป็นคำสั่งย่อๆได้ว่า str วงเล็บเปิด a r trn ลบมากกว่า payterm คอมมา และเลข สาม วงเล็บปิด และตามด้วยวงเล็บปิดซ้ำอีกรอบสำหรับการปิดคำสั่งเงื่อนไข เรามาอ่านค่าความหมายของนิพจน์นี้กันครับ นั่นคือเราสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวชื่อ trm และเช็คเงื่อนไขว่าหากฟิลด์ข้อมูล payterm จากไฟล์ artrn เป็นค่าศูนย์ให้แสดงผลเป็นค่าว่าง ซึ่งเราจะใส่เป็นเครื่องหมายฝนทอง ตามด้วยวรรคสามเคาะและปิดด้วยเครื่องหมายฝนทองอีกที แต่หากค่าของฟิลด์ payterm ไม่ใช่ศูนย์ก็ให้พิมพ์ค่านั้นออกมาตามปกติ เช่น หากใส่เป็นเลข สามสิบ ก็พิมพ์ออกมาตามนั้น แต่มีการเปลี่ยนชนิดของข้อมูลจากตัวเลขให้เป็นข้อมูลชนิดตัวอักษร โดยใช้ฟังก์ชัน string หรือเขียนคำสั่งย่อๆว่า str ด้วยเหตุผลว่าผลลัพธ์จากเงื่อนไขที่เป็นจริง กับผลลัพธ์จากเงื่อนไขที่เป็นเท็จนั้น จะต้องมีชนิดของข้อมูลเป็นแบบเดียวกัน ดังนั้นเรากำหนดว่าหากจำนวนวันเครดิตเป็นศูนย์ให้แสดงค่าว่าง ซึ่งเป็นข้อมูลชนิดตัวอักษร เราเลยต้องแปลงฟิลด์ข้อมูล payterm ให้เป็นข้อมูลชนิดตัวอักษรเช่นเดียวกัน ส่วนคอมมาสามด้านท้าย จะเป็นการกำหนดความยาวของผลลัพธ์ที่ได้จากฟังก์ชัน string ซึ่งเลข สาม ก็จะเป็นความยาวสูงสุดของจำนวนวันเครดิตที่ได้สูงสุด สาม ตำแหน่ง แต่ยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับ ลองสังเกตตรงคอลัมน์ที่ สาม ซึ่งเป็นการจัดรูปแบบการแสดงผล ซึ่งปกติก็จะใช้กับฟิลด์ข้อมูล หรือตัวแปรที่เป็นชนิดตัวเลข จะเห็นว่าค่าที่กำหนดไว้เป็นตัวอักษร Z สามตัว แต่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าเราเปลี่ยนชนิดของข้อมูลของตัวแปร ซี อาร์ เป็นตัวอักษรแล้ว ดังนั้นการจัดรูปแบบการแสดงผลแบบตัวเลขที่ใช้ตัวอักษร Z สามตัว ซึ่งหมายถึงให้แสดงตัวเลขสูงสุด สาม ตำแหน่ง และถ้ามีค่าเป็นศูนย์ไม่ต้องแสดงผลขึ้นมา ให้เราลบตัว Z สามตัวนี้ออกไปด้วยครับ เสร็จแล้วทดสอบพิมพ์ดูอีกครั้ง ก็จะเห็นว่าไม่มีจำนวนวันเครดิตที่เป็นศูนย์แสดงผลขึ้นมาแล้ว แต่ยังมีคำว่าวันต่อท้ายอยู่ด้านหลังแบบนี้ ซึ่งดูแล้วอาจจะทำให้สับสนได้ ดังนั้นเราจะแก้ไขแบบฟอร์มเพิ่มเติม ตัดคำว่าวันทิ้งไป ปิดหน้าจอ preview นี้ไปก่อน เมื่อกลับมาที่หน้าจอแก้ไขแบบฟอร์ม เราจะเห็นว่าด้านหลังตัวแปรลูกหนอน ซี อาร์ มีคำว่าวันอยู่ด้านท้าย ถ้าจะแก้ไขแบบง่ายๆ ก็อาจจะใช้วิธีลบคำว่าวันนี้ทิ้งไปได้เลย ในกรณีที่จำนวนวันเป็นศูนย์ แต่หากบิลใบไหนที่มีการให้เครดิตเงินเชื่อกับลูกค้ามากกว่าศูนย์วัน เราก็ต้องมาใส่คำว่าวันกลับเข้าไปใหม่ ดังนั้นเราจะแก้ไขแบบฟอร์ม โดยเปลี่ยนคำว่าวันนี้ให้เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่ง ผมจะตั้งชื่อตัวแปรนี้ว่าตัวแปรลูกหนอน ซี เด และให้เลื่อนลงไปด้านล่างของหน้าจอ ในส่วนของ Data Space อีกครั้ง เพื่อสร้างบรรทัดตัวแปร ซี เด นี้ขึ้นมา ผมจะใช้วิธี Copy บรรทัดตัวแปรลูกหนอน Payterm มาเป็นต้นแบบ โดยการลากเมาส์คลุมบรรทัดนี้ และคลิกเมาส์ขวาเลือกคำสั่งคัดลอก หลังจากนั้นกดปุ่ม Enter เพื่อสร้างบรรทัดว่างๆขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่ง แล้วคลิกเมาส์ขวาที่บรรทัดนั้น เลือกคำสั่งวาง ให้เปลี่ยนชื่อตัวแปรจากลูกหนอน ซี อาร์ เป็น ซี เด ในคอลัมน์ที่ สี่ ก็เปลี่ยนจากตัวแปร ที อาร์ เอ็ม ให้เป็น ซี เด เช่นกัน และในส่วนของนิพจน์ในคอลัมน์สุดท้าย ให้ใส่นิพจน์ว่า ซี เด เท่ากับ ไอ ไอ เอ วงเล็บเปิด A R T R N ลบมากกว่า Payterm เครื่องหมายเท่ากับ และเลขศูนย์ เครื่องหมายคอมมา เครื่องหมายฝนทอง คอวรรคสามเคาะ และเป็นเครื่องหมายฝนทองอีกครั้ง เครื่องหมายคอมมา และเปิดด้วยเครื่องหมายฝนทอง ใส่คำว่าวันเข้าไป และปิดด้วยฝนทองอีกที ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บปิดสองครั้ง ซึ่งจากนิพจน์ที่เราใส่เข้าไปนี้จะอ่านความหมายได้ว่า ถ้า field ข้อมูล Payterm หรือก็คือจำนวนวันเครดิตเป็นศูนย์ ให้ตัวแปร ซี เด นี้แสดงค่าว่างๆออกมา แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ให้ออกเป็นคำว่าวันตามปกติ สังเกตตรงจำนวนคอวรรคระหว่างเครื่องหมายฝนทองดีๆนะครับว่าต้องเป็นสามเคาะ เพราะว่าคำว่าวันมีสามตัวอักษรโดยนับรวมทั้งสระและพยัญชนะ เพราะเงื่อนไขที่เป็นจริงและเท็จจะต้องมีความยาวเท่ากัน เสร็จแล้วให้พิมพ์ทดสอบอีกครั้งครับ ลองเลือกพิมพ์ทั้งบิลที่มีจำนวนวันเครดิตเป็นศูนย์และที่มีจำนวนวันเครดิตมากกว่าศูนย์ก็จะเห็นว่าได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องตามที่เราต้องการครับ และทั้งหมดนี้คือตัวอย่างการแก้ไขแบบฟอร์ม เพื่อให้แสดงเฉพาะเลขที่บิลโดยไม่แสดงอักษรนำหน้าสองตัว และการแก้ไขแบบฟอร์มบิลขายในกรณีใส่จำนวนวันเครดิตเป็นศูนย์โดยไม่ต้องแสดงจำนวนวันขึ้นมา หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียในการแก้ไขแบบฟอร์มของโปรแกรม Express จากวิดีโอชุดนี้ไม่มากก็น้อยกันนะครับ สุดท้ายนี้หากพบปัญหาในการทำตามขั้นตอนในวิดีโอ สามารถส่งคำถาม หรือจะเป็นคำแนะนำ ข้อคิดเห็นว่าอยากจะชมการแก้ไขแบบฟอร์มลักษณะใด มาได้ที่อีเมลที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม และพบกันโอกาสหน้าครับ